รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าจะมีเมืองไหนของประเทศจีนที่ได้รับการชูให้เป็นประตูสู่อาเซียนอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากที่สุด เมืองนั้นคงต้องเป็นหนานหนิง หนานหนิงเป็นเมืองเอกของกวางสีจ้วง เป็นทั้งเมืองประวัติศาสตร์ ศูนย์กลางเศรษฐกิจ การคมนาคมและการขนส่งของภาคตะวันตกของจีน เป็นมณฑลในตะวันตกของจีนเพียงแห่งเดียวที่ติดทะเลและมีท่าเรือน้ำลึก นอกจากนั้นยังมีพรมแดนติดกับเวียดนามเพื่อนบ้านอาเซียนที่มีประวัติศาสตร์เกี่ยวโยงกับจีนมายาวนาน ทั้งในฐานะมิตรและศัตรู เพราะฉะนั้นหนานหนิงจึงมีฐานะโดดเด่นที่สุดในการที่จะเป็นประตูเชื่อมประเทศจีนกับเพื่อนบ้านในอาเซียน ภายใต้นโยบาย1แถบ1เส้นทางของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จากเมืองเล็กๆที่คนที่อยู่นอกประเทศจีนแทบไม่เคยได้ยินชื่อกันมาก่อน หนานหนิงใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการผันตัวเองจนก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของเขตปกครองตนเองกวางสี ทุกวันนี้หนานหนิงเป็นศูนย์กลางการค้าขายการลงทุนและอุตสาหกรรมที่คึกคักที่สุดทางตอนใต้ของประเทศจีน แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นหนานหนิงมีฐานะเป็นประตูที่เปิดไปสู่ความเชื่อมโยงความร่วมมือกับประเทศอาเซียน 10 ประเทศ นี่คือศูนย์การประชุมและการแสดงสินค้านานาชาติของหนานหนิง ที่ใช้เป็นที่ประชุมประจำปีของเวทีที่เรียกว่า China ASEAN Expo นะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่ผู้นำจีนและอาเซียน จะมาพูดคุยเรื่องความร่วมมือกัน และมีการแสดงสินค้าของจีนและของอาเซียนร่วมกัน จากนี้ไปนะครับก็จะมีรถไฟที่วิ่งตรงไปฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม ระยะทางเกือบ 400 กิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญมากในการเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียน และถ้าจากฮานอยย้อนกลับมาผ่านหนานหนิง รถไฟสายนี้ก็สามารถวิ่งถึงปักกิ่งนะครับระยะทางเกือบ 3,000 กิโล นี่เป็นการแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าบทบาทของเส้นทางรถไฟในการที่จะขยายความร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียนในอนาคตนั้น จะมีความสำคัญมากแค่ไหน หนานหนิงเป็นเมืองเอกของกวางสีจ้วงหนึ่งใน5เขตปกครองตนเอง ในสถานะที่เทียบเท่ามณฑล จึงนับเป็นอีกพื้นที่หนึ่งของจีนที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงมาก กวางสีจ้วงมีชายฝั่งทะเลด้านอ่าวตังเกียหรืออ่าวเป่ยปู้ และยังมีพื้นที่ทางตะวันออกที่ติดกับมณฑลซึ่งมีความคึกคักและมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของจีนนั่นก็คือกวางตุ้ง และสามารถเชื่อมต่อตรงไปยังฮ่องกง ด้านตะวันตกติดกับมณฑลยูนนานที่ถูกวางให้เป็นเส้นทางสายไหมตอนใต้ที่จะเชื่อมต่อไปยังลาวและเมียนมา
จุดเปลี่ยนดิฉันคิดว่าปี 2004 นะคะ 2004 นี่เป็นครั้งแรกที่ประเทศจีนให้หนานหนิงเป็นสถานที่จัดงานแสดงสินค้าที่ชื่อว่า China ASEAN Expo และเป็นรูปธรรมของการเป็นประตูสู่อาเซียน จากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะดิฉันขอใช้คำว่าดิฉันยังไม่เคยเห็นหนานหนิงหยุดโตโตตลอดนะคะ จะโตช้าโตเร็วในแต่ละปีก็ว่าไป ล่าสุดรัฐบาลจีนมีอีไต้อีลู่รัฐบาลจีนจะไม่ได้มองแค่อาเซียน แต่มองกว้างขึ้นนะคะ แต่อาเซียนหรือหนานหนิงก็คิดกวางสีก็ยังคิดว่ายังมีบทบาทต่อไป โดยเฉพาะในบริบทของการเชื่อมโยงเขาเรียกว่าเป็น connectivity ทางด้านทั้งรถไฟที่นี่มีทั้งในเรื่องของถนนที่นี่มีทั้งในเรื่องของทางทะเลที่นี่มีรวมทั้งในเรื่องของอากาศค่ะ
คำว่ากวางซีจ้วงเนี่ยจ้วงก็คือชนกลุ่มน้อยซึ่งเป็น 32% ของคนของกวางซี ซึ่งการที่มีสถานะเป็นเขตปกครองตนเองเนี่ยทำให้กวางซีได้รับความใส่ใจจากรัฐบาลเพื่อที่จะรักษาความปรองดองอะไรกันลักษณะนั้น ซึ่ง นโยบายก็เลยมุ่งมาที่การที่จะพัฒนากวางซีอัดฉีดเข้ามา
กวางสีแม้ว่าจะได้ภายใต้ definition หรือภายใต้คำจำกัดความว่าเป็นมณฑลจีนตะวันตก แต่ในเชิง location ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยก็ห่างจากกวางตุ้งมานิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นอันนึงของกวางสีก็คือว่า พอรัฐบาลจีนมีนโยบายลงมาทุ่มเทมาที่นี่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้กวางสีเป็นประตูสู่อาเซียนได้สำเร็จก็คือว่าการลงทุนภายในจากประเทศจีนเองเนี่ยมันหลั่งไหลมาที่นี่ โดยเฉพาะการลงทุนจากกวางตุ้งซึ่งเป็นมณฑลติดกันกวางตุ้งเนี่ยตอนนี้มีต้นทุนการผลิตมีค่าครองชีพมีค่าจ้างแรงงานที่แพงมาก เพราะฉะนั้นพวกเถ้าแก่พวกนักธุรกิจจากกวางตุ้งก็เลยย้ายฐานมากวางสี
กวางสีจ้วงมีประชากรประมาณ 50 ล้านคน 35% เป็นชาวจ้วง ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ที่สุดในกวางสีและพูดภาษาตระกูลไทย และนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เพิ่มน้ำหนักให้การเป็นประตูสู่อาเซียนของมณฑลนี้ ถึงแม้ชาวจ้วงรุ่นใหม่ใช้ภาษาจีนกลางเป็นภาษาหลักในการสื่อสาร แต่ชาวจ้วงที่พูดคุยกับทีมงาน NOW26 ยังสามารถสื่อสารเป็นภาษาไทยได้เป็นบางคำ
ดี กินข้าว กินข้าว กินน้ำ กินน้ำ นั่ง เอ้ยลัง
ขายดีไหม
ขายดีขายดีอ่ะพูดได้ขายดีขายดี
มีลูกกี่คนลูกกี่คน
มีลูก สองคนนะสองคนสองคน
คุณชูศักดิ์ว่องกุศลกิจเดินทางมาหนานหนิงเพื่อดูแลธุรกิจน้ำตาลของบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดเมื่อ 25 ปีที่แล้ว และได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอันเหลือเชื่อของเมืองนี้
ในปี 1993 ที่เราเข้ามานั้น ถนนหนทางรวมทั้งไฟฟ้าแสงสว่างในเมืองนี่มืดมาก แล้วก็ประมาณ 5:30 ทางโรงแรมที่เราพักอยู่เนี่ยพ่อครัวแม่ครัวกลับบ้านหมดละ แล้วก็ร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็จะใช้ไฟเป็นหลอดกลมนะฮะไฟสีแดงๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเราทำงานเราก็เช่าเป็นห้องเล็กๆอยู่ที่โรงแรม แล้วก็เราพยายามเลิกงานก่อน 5 โมงเพื่อให้เดินทางกลับแล้วไปสั่งอาหารที่ในครัวโรงแรมที่เราพักอยู่ให้เรียบร้อยก่อนที่ครัวจะปิดนะเพราะสมัยก่อนนั้นก็ ถนนทางไม่ดีไฟฟ้าไม่ดีแล้วก็ตึกสูงๆที่เราเห็นเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ
แต่วันนี้หนานหนิงเป็นเมืองที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วและยากจะหยุดยั้ง และเป็นเมืองที่แสดงความพร้อมและศักยภาพที่จะมีความสัมพันธ์พิเศษกับประเทศในอาเซียนอย่างชัดเจน ขณะนี้มีประเทศอาเซียน 6 ประเทศที่มีสถานกงสุลอยู่ในนครหนานหนิง และการลงทุนจากประเทศอาเซียนที่นี่ก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง กวางสีเป็นแหล่งอุตสาหกรรมน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดของจีนบริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดเป็นบริษัทต่างชาติแห่งแรกที่เข้ามาลงทุนในด้านนี้ในหนานหนิง ศูนย์จัดการประชุมและงานแสดงสินค้าไชน่าอาเซียนเอ็กซ์โปกลางเมืองหนานหนิงแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของความร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียน เป็นสถานที่ประชุมผู้นำรัฐบาลและตัวแทนภาคต่างๆของอาเซียน เป็นศูนย์แสดงสินค้าที่บ่งบอกถึงความร่วมมือด้านการค้าและเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดระหว่างจีนกับอาเซียน ร้านอาหารไทยในศูนย์การค้ากลางเมืองหนานหนิงแห่งนี้ซึ่งมีคนจีนเป็นเจ้าของเป็นตัวบ่งบอกถึงความนิยมของคนจีนในหนานหนิงที่มีต่ออาหารไทย รัฐบาลท้องถิ่นของกวางสีไม่ได้รุกเฉพาะในด้านการค้าขายและเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียว นโยบาย1แถบ1เส้นทางยังเป็นแรงกระตุ้นให้กวางสีเป็นฐานในการสร้างความสัมพันธ์ด้านวัฒนธรรมและความสัมพันธ์ระดับประชาชนกับเพื่อนบ้าน และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของการรุกในด้านนี้ สถานีรถไฟหนานหนิงตงเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของหนานหนิงในโลกยุคใหม่ และเป็นความภาคภูมิใจของชาวหนานหนิง เป็นสถานีรถไฟที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของจีนที่ให้บริการรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อหนานหนิงกับเมืองเศรษฐกิจหลักอื่นๆและสามารถเดินทางไปได้ไกลจนถึงกรุงปักกิ่ง10%ของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีนอยู่ในมณฑลกวางสีแห่งนี้ สถานีรถไฟแห่งนี้เปิดบริการตั้งแต่ปลายปี 2557 และมีภาพที่แตกต่างจากความวุ่นวายและความแออัดตามสถานีรถไฟและท่ารถอื่นๆที่เราอาจจะได้เคยเห็นในประเทศจีนก่อนหน้านี้ และถึงแม้จะมีผู้โดยสารมากถึง 25,000 คนที่มาใช้บริการในแต่ละวัน แต่สถานีรถไฟหนานหนิงตงก็ยังมีภาพของความเป็นระเบียบเรียบร้อย60%ของผู้โดยสารที่เดินทางมาที่นี่ มาใช้บริการรถไฟความเร็วสูง ทีมงานของ NOW26 มีโอกาสได้เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่สถานีรถไฟแห่งนี้อย่างใกล้ชิด เราเห็นการบริหารจัดการและการบริการที่มีประสิทธิภาพและระบบการควบคุมด้านต่างๆที่ทันสมัย พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกในการดูแลผู้โดยสารทุกกลุ่มอายุ
ที่เอามาล็อกสำหรับกับรถเข็นของคนพิการนะคะ
ตลอดจนการจัดการระบบรถโดยสารเชื่อมต่อจากสถานีแห่งนี้ไปยังจุดหมายปลายทางอื่น สถานีรถไฟหนานหนิงตงเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตอกย้ำให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลจีนในการทำให้เครือข่ายรถไฟความเร็วสูงเป็นหัวใจในการขนส่งผู้โดยสาร ในขณะนี้ทั่วประเทศจีนมีโครงข่ายเฉพาะรถไฟความเร็วสูงครอบคลุมระยะทางรวมกันแล้วมากกว่า 18,000 กิโลเมตร ซึ่งนับเป็น60%ของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของทั้งโลกรวมกัน แต่สำหรับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเส้นทางม้าเหล็กแบบดั้งเดิมยังเป็นเส้นทางมิตรภาพที่มีความหมายในการเชื่อมโยงการคมนาคมและการขนส่ง และเป็นเส้นทางรถไฟที่ทำให้ความเป็นประตูสู่อาเซียนของหนานหนิงมีความเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
ยินดีให้บริการรถไฟจากหนานหนิงไปฮานอยของเราค่ะ
รถไฟขบวนนี้กำลังจะออกจากสถานีรถไฟที่เมืองหนานหนิงในเขตปกครองตนเองกวางสีเพื่อมุ่งหน้าไปสู่ฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ไปประมาณ 400 กิโลเมตร จะใช้เวลาวิ่งประมาณ 10 ชั่วโมง และนี่เป็นเส้นทางรถไฟเพียงสายเดียวที่ใช้งานอยู่ระหว่างจีนกับเพื่อนบ้านในอาเซียน
ทุกวันนี้รถไฟจากหนานหนิงสู่ฮานอยสายนี้เป็นรถไฟเส้นทางเดียวระหว่างจีนกับเพื่อนบ้านอาเซียนที่เปิดใช้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มให้บริการในปี 2552 เป็นการตอกย้ำความสำคัญของเวียดนามในฐานะเพื่อนบ้านของจีนและการเป็นประตูสู่อาเซียนของกวางสี จีนและเวียดนามได้ลงนามในข้อตกลงเชื่อมเขตเศรษฐกิจในปี 2551 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมเส้นทางการคมนาคมและการขนส่งในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงหรือ GMS ที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารพัฒนาเอเชีย รถไฟสายนี้จากหนานหนิงยังต่อไปถึงปักกิ่งเมืองหลวงของจีน ซึ่งมีระยะทางรวมกันแล้วกว่า 2,900 กิโลเมตร จากสถานีรถไฟที่หนานหนิงรถไฟขบวนนี้ข้ามพรมแดนจีนที่เมืองผิงเซียงซึ่งเป็นที่ตั้งของด่านมิตรภาพโยอี้กวน เพื่อเข้าเมืองดงด่างในจังหวัดหลังเซินของเวียดนาม และจะจอดที่สถานีแห่งนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อให้ผู้โดยสารผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมือง เส้นทางรถไฟสายหนานหนิงฮานอยนี้มีความพิเศษเพราะขนาดรางรถไฟในจีนและในเวียดนามมีขนาดไม่เท่ากัน รางรถไฟของจีนมีขนาด 1.435 เมตร และจะกว้างกว่ารางของเวียดนามที่มีขนาด 1 เมตร เพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นที่มาของสิ่งที่เรียกว่ารางรถไฟที่ 3 ที่เริ่มจากชายแดนของเวียดนามไปจนถึงกรุงฮานอย ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับรถไฟที่วิ่งมาจากจีนโดยเฉพาะ จากดงด่างรถไฟสายนี้จะวิ่งตรงไปกรุงฮานอยด้วยอีกระยะทาง 163 กิโลเมตร หลังจากใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 ชั่วโมง ด้วยระยะทางรวมทั้งหมด 396 กิโลเมตร ทีมงาน NOW26 ก็เดินทางมาถึงสถานีรถไฟยาเลิมที่ฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม
หลังจากเดินทางประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับเราก็มาถึงกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม เราใช้เวลาเดินทางนานพอสมควรเพราะว่ารถไฟที่เราโดยสารมานั้นเป็นขบวนเก่านะครับและต้องเสียเวลากับการตรวจตราเอกสารตรง ชายแดนจีนและตอนที่เข้าเวียดนาม จากฮานอยไปนั้นยังไม่มีขบวนรถไฟที่เชื่อมต่อไปยังกัมพูชาที่สามารถทำให้เชื่อมต่อกับประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนที่เหลือได้นะครับ แต่ว่าอนาคตไม่แน่นะครับถ้ามีการเชื่อมต่อเส้นทางเหล่านี้ได้ความฝันของจีนที่จะเชื่อมจีนผ่านมาทางเวียดนามเพื่อไปสู่อาเซียนที่เหลือนั้นก็คงจะเป็นจริงได้อย่างแน่นอน
ด้วยพรมแดนที่ติดกันและเส้นทางคมนาคมที่เชื่อมต่อกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เวียดนามเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของกวางสี และทุกวันนี้เวียดนามยังได้แซงหน้าประเทศไทยขึ้นเป็นคู่ค้าอันดับสองของจีน ในหมู่10ประเทศอาเซียนแล้ว ถึงแม้จีนและเวียดนามจะมีประเด็นความขัดแย้งในเรื่องกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะในทะเลจีนใต้ แต่ความสัมพันธ์ด้านการค้าขายและการลงทุนก็ยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ทุกวันนี้จีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม โดยมีมูลค่าการค้าขายสูงถึง2ล้านล้านบาทในปี 2557 Iron Silk Road หรือเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 ของจีนกำลังเกิดขึ้นแล้ว พร้อมๆกับความฝันของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่จะเห็นจีนพังงาดสู่ความยิ่งใหญ่ในเวทีโลกอีกครั้ง แต่ความหมายที่แท้จริงของความฝันของจีนอาจจะยังเป็นคำถามใหญ่สำหรับประเทศเพื่อนบ้าน จีนที่เป็นพญามังกรพังงาดจะเป็นมิตรหรือเป็นภัยคุกคามในระยะยาว เราควรจะร่วมฝันกับจีนหรือเรามีทางเลือกอื่น
เราหนีไม่พ้นนะครับ เพราะในเรื่องของเราพูดมาตลอด
ครับ
เรื่องของความเชื่อมโยงหรือเรื่องของ connectivity แม้กระทั่งในอาเซียนเรายังพูดกันเลยว่าทำไงเวลาเราพูดประชาคมนี่มันก็สิ่งแรกคือมันต้องไปมาหาสู่กันได้
ครับ เชื่อมต่อกันได้
ซึ่งเชื่อมต่อกันได้ เพราะฉะนั้น connectivity เนี่ยเฉพาะในอาเซียนก็ประมาณ 600 ล้านคน ถามว่าเรา ผลิตเองกินเองใช้เอง วันหนึ่งมันก็ต้องอิ่มตัว แต่ถ้าเราผลิตเองผลิตเองแล้วขายให้คนอื่นเขา ใช้คนอื่นเขาเศรษฐกิจของเราจะโต อันนี้เป็นหลักของในเรื่องของ free trade เลย
ครับ
เป็นของเรื่องของ free trade area เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมโยงออกไปสู่นอกอาเซียนได้เนี่ยก็เรายิ่งเพิ่มในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการค้าการลงทุน วันนี้เราไม่ได้มองว่าจีนเนี่ยจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการส่งสินค้ามาขายให้เรา แต่เราเองก็ขายสินค้าให้จีนเนี่ย
ครับ
เป็นจำนวนมากเพราะคู่ค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยคือจีนในขณะนี้
สำหรับนักธุรกิจไทยที่คุ้นเคยกับประเทศจีนเป็นอย่างดี การผงาดของจีนควรจะเป็นโอกาสมากกว่าการทำให้เกิดความหวาดกลัว
ผมคิดว่าเราไม่ควรกลัวจีนครับผม เราควรจะใช้จีนให้เป็นประโยชน์นะฮะ ครับเราอย่างที่เราเข้ามาลงทุนเราก็รู้ว่าตลาดจีนใหญ่ คิดว่ามาถึงยุคที่เราจะต้องเดินทางออกจากนอกประเทศไทยละมา explore ตลาดมาหาตลาดใหม่ๆเราไม่ควรจะอยู่แต่ที่เดิมเรา ควรจะดูตัวอย่างของประเทศสิงคโปร์กับมาเลเซียนะครับซึ่งถึงแม้ประชากรเขาจะเล็กประเทศเขาทรัพยากรก็ไม่มีแต่ทำไมเขาถึงเศรษฐกิจเขาถึงได้เติบโตรวดเร็วแล้วมีใช้ทรัพยากรของประเทศอื่นให้เป็นประโยชน์กับประเทศตัวเองได้อย่างไรผมคิดว่า ถึงเวลาที่เราคงจะต้องคิดมองในมุมกลับเหมือนกันว่า เราอย่าไปมองเพียงอาศัยนักลงทุนต่างชาติให้มาลงทุนในประเทศไทยทำไมเราไม่มองกลับว่าเราทำไมคนไทยไม่ไปลงทุนในประเทศที่ใหญ่กว่า อาศัยทรัพยากรของจีนแล้วก็ ขายสินค้าแล้วก็ให้กับคนจีนที่นี่น่าจะเป็นไม่ดีกว่าหรือ
มันก็ไม่มีอะไรจะต้องน่ากลัวนะครับ ตอนนี้นอกจากรถไฟแล้วรถยนต์ก็มาอยู่แล้ว นะครับ ก่อนที่รถไฟจะเกิดเนี่ยสินค้าก็ขนทางรถยนต์อยู่แล้ว แล้วก็บางส่วนก็ขนทางแม่น้ำแม่โขงอยู่แล้ว ก็มาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้ารถไฟเนี่ยมันต้องมีการลงทุน infrastructure เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น นะครับ ก็ช่วยให้ผมว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น เพราะว่ามีทางเลือกมากขึ้น
เส้นทางสายไหมยุคใหม่อาจไม่ใช่เป็นเพียงแค่เส้นทางการขนส่งเท่านั้น แต่สามารถที่จะเป็นเส้นทางเชื่อมโยงผู้คนในภูมิภาคนี้ เพื่อผลประโยชน์ของทุกฝ่าย
ประเทศจีนเนี่ยก็เป็นประเทศที่ มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจ การเมืองทุกด้านหลายๆด้าน สังคมก็มีความเชื่อมโยงกับเราประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะคะ คือสำหรับประเทศไทยจุดยืนของเราเนี่ยนโยบายของประเทศไทยต่างประเทศของไทย คือการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีกับทุกประเทศนะคะ ดูว่าเราจะร่วมมือในด้านไหนกันได้ แล้วก็ การพัฒนาเส้นทางคมนาคมเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะฮาร์ดแวร์มันไม่ใช่เฉพาะรางมันไม่ใช่เหล็กไม่ใช่มันเป็นการที่สำคัญเมื่อเราสร้างเส้นทางรถไฟแล้วมันต้องเชื่อมจิตวิญญาณด้วย มันไม่ใช่แค่ รางไม่ใช่เหล็กไม่ใช่อะไรมันต้องเชื่อมคนด้วยทำความเข้าใจกัน แล้วก็ทุกประเทศเนี่ยมีจุดแข็งจุดเขามีจุดแข็งจุดอ่อนของทุกประเทศมีจุดแข็งจุดอ่อน เราต้องดึงจุดแข็งของแต่ละประเทศเนี่ยและของเราเองเพื่อที่มาส่งเสริมความร่วมมือให้ได้ประโยชน์ แต่การพูดถึงประโยชน์เนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์ที่ร่วมกันยั่งยืนนะคะ
现在呢，正在持续推进，以 GMS 各国基础设施互联互通，在中国变成现实。
ไม่ว่าเส้นทางรถไฟจะเริ่มต้นจากไหน กรุงเทพมหานครจะเป็นฮับ
当然，这个数字呢，
หรือศูนย์กลางของการขนส่ง
实际口径这个
และถึงแม้ประเทศไทยกับจีนไม่มีพรมแดนติดกัน
我也会经常会
เราก็ยังถือว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกัน
切实发挥湖南省
เพราะความสำคัญไม่ใช่อยู่ที่ระยะทาง
对我们的
แต่อยู่ที่ความใกล้ชิดของประชาชน
空间距离和心理距离的
ไทยเราก็ตั้งจุดเป็นยุทธศาสตร์ของเรื่องของโลจิสติกอยู่แล้วนะครับจากไทยนี่ก็ไปสู่ ประเทศอาเซียนถือว่าเป็น hub ของ Southeast Asia เลยอะของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งสามารถจะเชื่อมโยงไปแล้วไทยเองเนี่ยเราก็ต้องมองในเรื่องของทุกอย่างในเรื่องของการค้าขายสินค้าการเชื่อมโยงในเรื่องของประชาชนสู่ประชาชนนะครับจีนกับไทยนี่เป็นมิตรกันมานานประวัติศาสตร์เนี่ยที่ความเป็นมิตรเราใกล้ชิดกันมาเนี่ย เป็นหลายพันปีแล้วนะฮะจีนเขาก็มองไทยในแง่บวกเราก็มองจีนเป็นมิตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ความสัมพันธ์เรามีความสัมพันธ์อันดีกับเขาอยู่แล้วเนี่ย ในเรื่องของที่จะต้องมีความระหวาดระแวงเนี่ยผมคิดว่าอันนี้คง ไม่ใช่ประเด็นผมคิดว่าเราเนี่ยมองที่จะเชื่อมโยงกับเขา มีความร่วมมือเขานะฮะให้แน่นแฟ้นแล้วก็มีอะไรที่เราจะทำร่วมกันที่ทั้งสองฝ่าย ได้ผลประโยชน์นะครับ
แต่ผลประโยชน์มักเกิดจากการเจรจาต่อรอง และจีนก็เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่ใหญ่เกินกว่าที่ประเทศใดประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้จะต่อรองด้วยโดยลำพัง
ถ้าเราคุยกับจีนต่างคนต่างคุยไทยคุยกับจีนอินโดนีเซียคุยกับจีน ลาวคุยกับจีนเป็นแต่ละคู่แต่ละประเทศเนี่ยทำให้น้ำหนักในการเจรจาต่อรองของเราเนี่ยถอยไปสิ่งที่ฉันฝันเลยนะอยากจะเห็นเลยนะคะว่าอาเซียนเราจะรวมกันให้ได้ซึ่งมันเป็นฝันที่อาจจะเลือนรางมากแต่ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยมันจะทำให้อำนาจต่อรองของเราเนี่ยสูงมากเพราะว่าเราคุยกับจีนเลยว่าเฮ้ยจีนมาทำโครงการนี้กับไทยมันไม่ใช่แค่ไทยมันหมายถึงสิ่งที่จะไปถึงมาเลเซียสิงคโปร์หรือลาวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราอาเซียนเรารวมกันติดแล้วเรามีเขาเรียกว่าเป็น position negotiating power ในการที่จะคุยกับจีนเนี่ยคิดว่าจะมีน้ำหนักมากกว่านี้ค่ะ
กว่า 2,000 ปีที่แล้วเส้นทางสายไหมทำให้คนทั้งโลกรู้จักกับอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของจีน และเส้นทางการค้าขายยุคโบราณนี้กำลังฟื้นคืนชีพ และนี่เป็นการกลับมาพังงาดของพญามังกรที่ผู้นำจีนวาดฝันว่าจะทำให้จีนกลับมาเป็นศูนย์กลางของความยิ่งใหญ่อีกครั้ง